ตอน สุดยอดอาวุธทำลายล้าง เอ้าใครไปเก็บมาได้ก่อนชนะ
ต้องเจอท่าไม่ตายเฮียมือปลาหมึกสะแทงยกมา
<laughs> เกมแบบเนี้ยไม่มีใครสู้เจ้าบิ๊กได้สักคน
เล่นอะไรไร้สาระจริงๆ ฮะ นั่นมัน แย่แล้ว ให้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 
โอ้ยอะไรล่ะนั่นอะไรน่ะ
โอ้ยนั่นมันอะไรน่ะถ่ายถ่ายถ่ายเออเออถ่ายเสร็จแล้วอัพขึ้น ยูทูบ เลยเอออย่างนั้นดีดีดีเออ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 
อ๋อปอนไปขอยืมกล้องพ่อต่ายมาถ่ายรูปบ้างดีกว่า
หมี
พ่อตายพ่อตายฮะปอนขอยืมกล้องไปถ่ายมนุษย์ต่างดาวนะครับ
เอาไปเอาไปอย่าเพิ่งกวนพ่อนะลูกไฟหล่นก้นแล้ว เหรอ มนุษย์ต่างดาวเหรอ เกิดอะไรขึ้นครับหัวหน้าทำไมกองทัพยานอวกาศมาอยู่ที่นี่ได้
คิดเด้ เราได้รับคำสั่งให้บุกโลกมนุษย์ เรารอข้อมูลจากเจ้าไม่ได้แล้วล่ะ เฮ้ย นั่นมันอะไรเนี่ย
เฮ้ยมันเล็งมาทางเราด้วยล่ะครับหัวหน้า
นั่นมันอะไรเนี่ย
คิดเด้ไม่รู้
แย่แล้ว นี่เพราะเราศึกษาข้อมูลมนุษย์ไม่พอแท้ๆต้องรีบชิงลงมือก่อนจัดการพวกมนุษย์เดี๋ยวนี้นี่นะ
หัวหน้าครับเดินทางผ่านมิติใช้พลังงานเยอะต้องรอชาร์จแบตอีก สิบแปดชั่วโมงสี่สิบห้านาทีกับอีก ยี่สิบแปดจุดห้า วินาทีครับ
อะไรนะ
มนุษย์โลกจะทำอะไรกับเราครับเนี่ยหัวหน้า
ดูเชิงมันก่อน คิดเด้ ไปหาข้อมูลอาวุธนั่นส่งมาให้เดี๋ยวนี้เลย
คิดเด้
ถ่ายรูปถ่ายรูป
เฮ้ยโอ้โห
อ่าปังปองเลือกมาถ่ายรูปยังอวกาศเหมือนกันเหรอฮะ
อ้วว่านะเป็นเพื่อนกับอาคิดเด้แน่ๆเลย เพื่อนคิดเด้ต้องมาเรียนกับครูกิ๊กเหมือนคิดเด้แน่ๆเลยถ้าเป็นเพื่อนกันก็จะได้นั่งยานอวกาศด้วย
เฮ้ยลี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 
ไปชวนอาคิดเด้มาเล่นถ่ายรูปกันดีกว่านะ
อืมจะไปหาข้อมูลอาวุธนั้นได้ที่ไหนพวกปังปอนจะรู้ไหมนะ
คิดเด้
เฮ้ อาวุธนั่น อ้าย
คิดเด้อย่าเอามือมากันสิมองไม่เห็นหน้าเลย
เฮ้ยอาปังปองฝีมืออ่องหักนักนี่รู้ว่านี่
อ้าย
ไอ้ยา นกมาจากไหนอ่ะบังหมกเลยอ่ะ
พวกลือทั้งคู่นั่นแหละอ่องหักดูว่าให้ดีๆนะอาคิดเด้ไม่ต้องเขินอ้าว
ไอ้ไอ้
หน่อย
นี่พวกนายจะทำอะไรกันน่ะ ว้ายไอ้แย่แล้วแย่แล้วไอ้ไอ้ไอ้
อาคิกเล่อายกล้องหนีไปเลี้ยว
ไอ้ยา มืออาคิกเด้บังอ่ะถ่ายติดยากจังนอ งั้นถ้าใครถ่ายรูปคิดเด้ชัดๆได้ก็ชนะนะ
เย้ ว่าไม่ยอมหรอก
โอ้ยชนะแหงมแหงม อาคิกเด้ ยิ้ม
ว้าย
ฮะ เจอเลี้ยวเจอเลี้ยว
อาคิก
เล่ ยิ้ม เฮ้ย มึนตึ๊บเลย
เฮ้ยเฮ้ยน่ากลัวจริงๆอาวุธลับของพวกมนุษย์โลก
อืม คิดเด้ อาวุธนี้มันทำงานยังไงหรือ
อาวุธนี้มนุษย์เรียกว่ากล้องครับเมื่อยิงใส่จะเกิดไฟสว่างมากแล้วก็กำจัดศัตรูได้ทันที
ว่าไงนะ เป็นอาวุธที่มีพลังทำลายรุนแรงจริงๆ
เดี๋ยวคิดเด้จะรีบไปหาวิธีสู้กับอาวุธนี้ก่อนคิดเด้
น้อยนะ แต่ยามเราใช้การได้คิดเด้ก็ไม่ต้องมาเสี่ยงอันตรายขนาดนี้ เราต้องรีบหาจุดอ่อนของอาวุธนี้ให้เร็วที่สุดรีบสำรวจกล้อง เร็ว
ครับผม เงยไอ้เงย
ว้ายเฮ้ยอะไรเนี่ยโอ้ยโอ้โห
ไอ้ อะ โอ้โห โอ้โห
ว้าย ว้ายเฮ้ยเฮ้ย
คิดเด้
อืมอืม ว้าย โอ้ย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 
คิดเด้
ว้าย
ยิ้ม <laughs> น คิดเด้ตลกมากเลย
อาคิดเน่เขินก้มถ่ายรูปขนาดนั้นเลยเหรอ
กล้องถ่ายรูปเหรอ เอ๋ ทำไมคิดเด้ไปโผล่อยู่ในนี้ได้ยังไง
ก็ถ่ายรูปไงคิดเด้ กล้องน่ะเอาไว้บันทึกภาพไง
นี่ไม่ใช่อาวุธหรอกเหรอ
กล้องน่ะเอาไว้บันทึกภาพเพื่อเก็บไว้เป็นความทรงจำน่ะ
เอ๋ บันทึกยังไง
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยปังปอนเจอตัวแล้วไหนไหนเมื่อกี้ว่ามนุษย์ต่างดาวทำไมนะเล่าต่อสิเดี๋ยวพ่อจะเอาไปใส่ในการ์ตูน
มนุษย์ต่างดาวมาบุกโลกแล้วครับพ่อตายนั่นไง
ฮะ นี่ นี่แน่นี่แน่นี่แน่นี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 ่
พ่อตายกล้องถ่ายรูปบันทึกภาพได้ยังไงเหรอครับ
ก็เออเวลาเรากดถ่ายภาพก็จะมีแสงลอดผ่านเข้ามาทางกระจกนี่ชื่อว่าเลนส์แล้ววิ่งไปชนกับกระจกสะท้อนภาพทำให้เราได้ภาพขึ้นมาจากนั้นแสงที่วิ่งเข้ามาชนนั้นก็จะสร้างเป็นภาพเก็บเอาไว้น่ะสุดยอดสุดยอดได้ข้อมูลเขียนการ์ตูนเรื่องใหม่แล้ว <laughs>
กล้องถ่ายรูปบันทึกภาพเองเหรอ
<laughs> หลงกลเจ้าพวกมนุษย์โลกซะได้ ถึงเจ้าจะซื่อบื้อปัญญาอ่อนไร้ความสามารถไม่มีประโยชน์อะไรเลย แต่ก็ไม่ควรต้องมาตายแบบนี้ <laughs> แล้วเจ้าคิดเดจะเป็นยังไงนะเนี่ยเออ คิดเด้ เจ้าก็เสร็จพวกมนุษย์ไปแล้วหรือเนี่ย
คิดเด้หน้าตลกใช่ไหม
อ่าหัวหน้านี่ไม่ใช่อาวุธหรอกครับ
ฮะ แต่มันจัดการพวกเราไปคนหนึ่งแล้วนะ
นั่นคงจะตาลายเพราะแสงแฟลชนะครับหัวหน้า
แสงแฟลชเหรอ เออเออท่านผู้เฒ่าสูงสุดเฮ้ย